หนึ่งในเหตุผลที่กลับมาเปิดก็คืออยากจะกลับมาให้หมู่บ้านมันมีชีวิตชีวาอีกครั้ง
ใช่มัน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 เป็นสองเหตุผลเนาะคือหนึ่งสนับสนุนนะที่อยากกลับมา อีกสองหนึ่งลึกๆของเราเนี่ยเราพยายามทำอยู่แล้วคืออยากให้หมู่บ้านมันกลับมามีชีวิตพอป้าพีชเสนอไอเดียนี้มา เราคิดว่าเออดีนะ ถ้าเราเปิดถ้ามีคนมาแวะหมู่บ้านมันกลับมามีชีวิตอะเวิร์กเนี้ยแค่ที่เราเห็นตรงนี้จริงมีบ้านอยู่สี่หลังบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ที่สุดก็คือบ้านของยายคือตรงนี้คนมันเยอะมากมันเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่อะตรงนี้มีสักสามสิบหลังเนาะ
ครับ เมื่อก่อนนะนะครับ
ใช่อยู่
แล้วคือทุกวันนี้ก็คือทยอยย้ายลงไปข้างล่างกันหมด
คนที่อยู่ข้างบนเนี่ยเขาก็มีความคิดถึงโอกาสเนาะมันมันเป็นโอกาสที่ถ้าลงไปข้างล่างลูกจะได้เรียนหนังสือคนก็ตัดสินใจขายมันก็มีไม่กี่เจ้าที่ไม่ตัดสินใจขายหนึ่งในนั้นก็คือครอบครัวพี่
อ่า แล้วเหตุผลที่กลับมาเปิดก็คือแม่ไม่ได้อยู่ที่นี่มาสามสิบกว่าปีแล้วนะเพราะคิดถึง <laughs> ก็คืออยากจะมาอยู่กับสถานที่ตรงนี้
ค่ะค่ะนะคนที่เสียเขามากันตลอดเลย
อืมอืมอืม
เขาต้องได้มา มาหาเห็ดหาหน่อมาเยี่ยมบ้านอย่างเงี้ยคือเขาต้องได้มาและนพิษเนี่ยไม่มีข้ออ้างที่จะมาแกจะมาแกต้องขอคนนั้นคนนี้มามันจะไปทำอะไรเขาไม่รู้จะทำอะไรเขาก็อยากขายขนมจีนเพื่อจะมีข้ออ้างมา มันมันทุกวันนี้เรารู้สึกดีที่หมู่บ้านมันกลับมามีชีวิตชีวิตที่เราเคยได้ยินเสียงผู้คนชีวิตที่เราได้เคยได้ยินเสียงคนหัวเราะอะไรเงี้ย มันไม่มีมันหายไป